วันต่อวันนะครับผม มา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  กินข้าวนะครับผม เนี่ยคำคำใหญ่ๆเลยพี่น้องคำใหญ่ๆเลยนะ นี่เป็นกะเพรา กะเพราหมู นะครับดูดูครับ อืม อืม เต้าหู้ครับเต้าหู้ไข่สด โอ้ บอกเลยครับแซ่บครับผม วันนี้นี่นี่ครับจะให้ดูนี่ นี่เป็นสลายนะครับ สลายทะเลนะครับไม่ใช่สลายน้ำจืดนะครับผม อืม รสชาติหนึบๆนะครับผม อร่อยครับผมมากินข้าวด้วยกัน นะครับผม อืม เนี่ย อืม อาหารอีสาน เนี่ย หน่อไม้ไอ หน่อไม้ไฟไหม้เห็นไหมนี่หน่อแค่นี้แหละเขาไปเก็บมา หน่อไม้ไฟไหม้นะครับผม เป็นเป็นแหนง บ้านผมผมเรียกเป็นแหนงไม่เรียกเป็นหนออ่ะ อืม อืม มามาสวัสดีครับผมนะ